同学们你们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อเรื่องในบทที่สามนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแล้วก็ดูตามคลิปวิดีโอเราซื้อได้เลยนะคะ นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ สิบสอง ดูได้เลยนะคะเอามาดูนะคะ หัวเรื่องของเราวอเยาเกิ้งหนูลี่นะคะวอแปลว่าฉันนะคะวอแปลว่าฉันเย้าเย้าแปลว่าต้อง หรือต้องการ เกิ้งนะคะ เกิ้งแปลว่ายิ่งนะคะ หนูลี่ หนูลี่แปลว่าขยัน ดังนั้นหัวเรื่องของเราวอเย่าเกิ้งหนูลี่ทำไมคะ ฉันต้องขยันยิ่งขึ้นนะคะอามาดูเนื้อเรื่องของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ上个星期นะคะ 星期แปลว่าสัปดาห์นะคะ上个星期นะคะสี่คำนี้แปลว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะ上个星期สัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วทำไมคะเสี่ยวลี่เสี่ยวลี่เกิน เกินแปลว่ากลับ เกินใครคะ มามา แม่ชี่ไป เลอ แล้ว去了一次北京นะคะเป่ยจิงคือปักกิ่ง เมืองปักกิ่งนะคะเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนนะคะ ดังนั้นประโยคนี้เสี่ยวลี่เกินมามาชี่เลยอีชื่อเป่ยจิงทำไมคะเสี่ยวลี่กับแม่ไปปักกิ่งหนึ่งครั้ง หุยหลายอีโฮหุยหลาย หุยแปลว่ากลับ หลายแปลว่ามา อีโฮหลังจากนะหุยหลายอีโฮหลังจากกลับมาทำไมคะต้าเจียต้าเจียแปลว่าทุกคนต้าเจียร่างย่างตัวนี้แปลว่าให้ย่างทาให้เขาให้เขาทำอะไรย่างทาเจี้ยเศร้า เจียเศร้าแปลว่าแนะนำ เจียเศร้าอีเซี่ย เล็กน้อยนิดหน่อย นะคะ ต้าเจียร่างทา เจียเศร้าอีเซี่ย ก็คือทุกคนให้เขาทำไมคะ แนะนำ แนะนำอะไร แนะนำเป่ยจิงนะคะ ให้ฟังนิดหน่อยสิ เรามาดูกันนะคะว่าเสี่ยวลี่จะแนะนำว่าอะไร เสี่ยวลี่ นะคะเสี่ยวลี่ซัว นะคะเสี่ยวลี่ซัวซัวแปลว่าพูด เสี่ยวลี่ซัวซัวอะไรคะ เป่ยจิง เป่ยจิงปักกิ่งเมืองปักกิ่ง นะคะเป่ยจิงเกิน เกินแปลว่ากับ วอ ฉัน เสี่ยงเสี่ยงแปลว่าความคิด หวอเสี่ยงเสี่ยงก็คือความคิดของฉันเป่ยจิงเกินหวอเสี่ยงเสี่ยงเตอ เตอตัวนี้แปลว่าของหรือที่ ปู้ ไม่ ปู้อะไรคะปู้อีย่าง ไม่เอ่ออีย่างแปลว่าเหมือนกัน เขียนผิด แป๊บนึงนะคะ อีย่างแปลว่าเหมือนกันดังนั้นปู้อีย่างก็เลยแปลว่าไม่เหมือนกันทำไมคะเป่ยจิงเกินหวอเสียงเสี่ยงเตอปู้อีย่างทำไมคะเมืองปักกิ่งกับทำไมความคิดของฉันเนี่ยมันทำไมคะไม่เหมือนกัน หน้า หน้าก็คือที่นั่น ที่นั่นทำไมคะหน้าอยู่ อยู่แปลว่ามี หน้าอยู่เหินตัว เหินตัวแปลว่าเยอะมาก เหินตัวอะไรคะหมิงเซิ่งกู่จี้ทำไมคะหมิงเซิ่งกู่จี้ก็คือโบราณสถานที่มีชื่อเสียงทำไมคะที่นั่นมีโบราณสถาน ที่มีชื่อเสียงเยอะมาก แย่โย แย่แปลว่าก็ ก็เหมือนกัน นะคะก็จุดๆๆเหมือนกันเยโยและก็มีอะไร เหินตัว เหินตัวก็แปลว่าเยอะมากเหินตัวอะไรคะเกาโหลต้าซ่าก็คือทำไม มีเอ่อและก็มีตึกใหญ่โตโออาเยอะมาก我去过我去我แปลว่าฉัน去แปลว่าไป กัวแปลว่า ผ่านหรือ เคย我去过一次ฉันเคยไปอะไรคะ กู้กงคำศัพท์ของเราพระราชวัง ฉันเคยไปพระราชวังหนึ่งครั้ง ผา ปีน ผากั้ว กั้วก็แปลว่าผ่านหรือ เคย ผากั้วอีชื่อฉางเฉิง ทำไมคะ เคยปีนกำแพงเมืองจีน อ่ะฉางเฉิง ขอโทษค่ะ ฉางเฉิงแปลว่ากำแพงเมืองจีน ฉัน เออเคยปีนกำแพงเมืองจีนหนึ่งครั้ง ไห ไหตัวนี้แปลว่าและยัง และยังอะไรคะจ้าย จ้ายแปลว่าอยู่ หรือกำลังทำจุดๆอยู่ และยังทำไมคะไหจ้ายหวังฝูจิง หวังฝูจิงก็คือชื่อเมือง ชื่อเมืองอะไร ไหจ้ายหวังฝูจิง ชื่อเมืองหวังฝูจิง ไหจ้ายหวังฝูจิง ชื่อ นะคะ ชื่อแปลว่ากิน ชื่อกั้ว กั้วแปลว่าผ่านหรือเคย ชื่อกั้วอีชื่อข่าวยาข่าวยาแปลว่าเป็ดย่างทำไมคะ และยังได้ เออและยังเคยกินเป็ดย่างนะ เป็ดย่างที่ อยู่ที่ไหนคะ ที่เมืองหวังฝูจิงหนึ่งครั้ง我们我们แปลว่าพวกเรา หวัน หวันตัวนี้นะคะ แปลว่า เที่ยว หรือ เล่น นะคะ เตอ เตอตัวนี้แปลว่า ได้ เหิน มาก我们玩得很愉快ทำไมคะ พวกเราเที่ยว ทำไมคะ พวกเราเที่ยวได้มีความสุขมาก นะคะ มาดูต่อกัน หน้าที่สิบสามนะ 可是นะคะ 可可是แต่ว่า แต่ว่าอะไรคะ ดูกัน有一天有แปลว่ามี一天有แปลว่ามี一天แปลว่าวันหนึ่ง可是有一天ทำไมคะ แต่ว่ามีวันหนึ่ง มีวันหนึ่งทำไม我们พวกเรา我们去去ตรงนี้แปลว่าไป去ใหม่ ใหม่ตัวนี้แปลว่าซื้อ ตรงสิ ตรงซีแปลว่าสิ่งของ ใหม่ตรงซีเตอนะคะ เตอแปลว่าของหรือที่ สือ โฮ ขอโทษค่ะ โฮ สือโฮ นะคะ สือโฮตัวนี้นะคะ สือโฮตัวนี้แปลว่า เอ่อ เวลานั้น ช่วงเวลานั้น ขณะนั้นนะคะ我们去买东西的时候ก็คือทำไมคะ ช่วงเวลาที่เราไปทำอะไรคะ ซื้อของเนี่ย ช่วงเวลาที่พวกเราไปซื้อของวอซัว วอแปลว่าฉัน วอแปลว่าฉัน ซัวแปลว่าพูด วอซัวเลอ เลอแปลว่าแล้ว เลี่ยง สอง วอซัวเลอเหลี่ยงเปี้ยน ฉันพูดแล้วสองรอบ ทำไมคะ โซ่หัวเหวียน พนักงานเก็บเงิน พนักงานเก็บเงินทำไม แย่ ก็จุดๆเหมือนกัน หรือแปลว่าก็ก็ได้นะคะ แย่เหมย เหมยตัวนี้แปลว่าไม่ เหมยทิง ฟัง เหมยทิง ตง ตงตัวนี้แปลว่าเข้าใจ ดังนั้นเหมยทิงตงนะคะ โซ่หัวเหวียนแย่เหมยทิงตง ทำไมคะ พนักงานเก็บเงินก็ฟังไม่เข้าใจ หวอเสียง หวอแปลว่าฉัน เสียงแปลว่าคิด หรือคิดว่า อีโฮ อีโฮตัวนี้แปลว่า ต่อจากนี้ หลังจากนี้ ทำไมคะ วอเสียงอีโฮ ฉันคิดว่าหลังจากนี้ทำไมคะ วอเย้า ฉัน วอเย่า ต้อง ต้องการ เกิ้ง ยิ่ง ยิ่งขึ้นนะคะ เย่าเกิ้งหนูลี่ ขยัน我想以后ฉันคิดว่าหลังจากนี้我要更努力的เตอตัวนี้แปลว่าอย่าง เสีย สี เรียน การเรียน ฮั่นหวี่ นะฮั่นหวี่แปลว่าภาษาจีน ทำไมคะ ฉันคิดว่าหลังจากนี้ฉันต้องขยัน เรียนภาษาจีน มากยิ่งขึ้น นะคะ อันนี้คือเนื้อเรื่องของเรา
สำหรับนักเรียนที่ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนบันทึกรูปภาพเนื้อเรื่องนะคะ ลงในอัลบั้มส่งงานครั้งที่ สิบสาม นะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนนะคะ